สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเมย์นะคะ เมย์จะพามาชม Ford Everest นะคะ พร้อมกับชุดแต่ง Adventure Pack นะคะ สามารถติดตั้งได้ในรุ่น Everest Sport Pack B นะคะ แล้วก็ Everest Titanium Plus สี่คูณสอง ค่ะ ในราคาพิเศษเพียง สองหมื่น บาท เราพามาชมในแต่ละจุดเลยนะคะ ว่าเขามีอุปกรณ์ตกแต่งอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ จุดที่ หนึ่ง กระจังหน้า FORD นะคะ พร้อมช่องหลบกล้องหน้าค่ะ จุดที่ สอง นะคะ เขาจะมาพร้อมกับคิ้วไฟหน้านะคะ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวค่ะ จุดที่ สาม นะคะ เขามาพร้อมกับชุดคิ้วซุ้มล้อนะคะ เท่ดุดันค่ะ จุดที่ สี่ นะคะ มาพร้อมกับสติกเกอร์นะคะ ข้างตัวรถนะคะ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวค่ะ จุดที่ ห้า ชุดครอบคิ้วไฟท้ายนะคะ จุดที่ หก แร็คหลังคา เอ อาร์ บี ช่วยในเรื่องขนของสะดวกและขนสัมภาระของคุณ จุดที่ เจ็ด สครับเพจชุดชายบันไดสแตนเลสเอเวอเรสต์ทั้งหมดนี้ราคาเพียง สองหมื่น บาท แล้วมาดูรถตัวจริงได้ที่ฟอร์ดเตชะอัมพรราชบุรีนะคะ